ทำอาหารได้รวดเร็วหลากหลาย ด้วยหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า Tefal รุ่น ซี วาย เจ็ดห้าห้าหนึ่ง
ประหยัดเวลา สาม เท่าต้มตุ๋นหุงนึ่งในหม้อใบเดียวเลยค่ะ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยค่ะ ด้วย สิบ โปรแกรมทำอาหารให้อัตโนมัติ อย่างวันนี้เราจะทำซุปกิมจิทานกันค่ะ เตรียมส่วนผสมให้เรียบร้อยแล้วนำทุกอย่างเรียงลงในหม้อได้เลยค่ะ
ซุปกิมจิถ้าจะให้อร่อยต้องต้มให้เข้าเนื้อ ซึ่งใช้เวลานานเลยค่ะวันนี้เราใช้หม้ออัดแรงดันไฟฟ้ารุ่นนี้บอกเลยว่าประหยัดเวลาไปได้ถึง
แต่
สาม เท่า คนทำอาหารไม่เก่งก็สามารถทำได้เลยค่ะ
ใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝานะคะ เราจะเลือกเป็นโปรแกรมสตูค่ะ จะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ เครื่องทำงานอัตโนมัติไม่ต้องคุมไฟเลยค่ะ เราก็เลยมานั่งดูซีรีส์แล้วก็ดื่มมัทฉะลาเต้รอค่ะ ดูซีรีส์ยังไม่ทันจบตอนซุปกิมจิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายกดปุ่มปล่อยแรงดันนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยเปิดฝาค่ะ เราจะเติมเต้าหู้ขาวเป็นท็อปปิ้งอย่างสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะบอกเลยว่าซุปกิมจิของเราเข้าเนื้อมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมูสามชั้นและผักเปื่อยนุ่มเลยนะคะ ส่วนรสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยค่ะ แค่มีหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าจากทีฟาลจากจะใช้งานดีแล้วยังดีไซน์สวยมินิมอลเข้ากับบ้านมากๆเลยค่ะ
นอก